ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเอ่อมาหนึ่งสองนี่เป็นคลิปแรกที่ผมพยายามเปิดตัวดีๆนะ โอเค เกมนี้ชื่อว่า Outpath of ไม่เอา Outpath First Journey เมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยก็ ถ่าย อันนี้ถ่ายรอบที่สอง แต่ผมไม่รู้เกมนะ ยังไม่ได้เข้าเกมเลย มีภาษาไทยด้วยนี่ ผมเลือกมาละ มีหลายภาษาเลยก็นับว่าเรื่องดี ผมอาจจะพูดเร็วไปหรือเปล่าเนี่ยอืมบางทีก็อาจจะไม่ แต่เพื่อความเพื่อความได้ยินของทุกคนปรับเป็น perfect เครดิตผู้จัดทำสร้างโดยเจวิดอัมอัมซิกี้ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย แล้วก็ music โดย โจเอลพลูปิสเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ โอเค ต่อไปเล่น มาเริ่มกันเลย ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนี่ย เกมฟรีซะด้วย โหลดหาโหลดใน Steam ได้ เว็บ ค่อนข้างนานนะเนี่ย เดี๋ยวตัดไปช่วงตอนที่โหลดเสร็จเลยกัน โอ้ แบบ ตัวหนังสือพันกันหมดเลย หากคุณไม่ชอบที่จะต้อง คลิกอะไรเยอะแยะ สามารถเปิดการใช้งานคลิกค้างไว้ในตอน ตอนนี้ ถึงแม้คุณจะ ถึงแม้คุณจะคิดว่าปลดล็อกอัปเกรดนี้ด้วยกัน เล่นยังไงก็ตาม โอเค ลองดู อ๋อ สามารถทำอย่างนี้ได้ โอเค โอ้โห เมาส์ช้าเหมือนกันนะเนี่ย แบบตั้งค่า อ่านี่ไง ความหมายของเมาส์ ขอเช็ดหน่อย โอเค วันนี้แหละ ไม่กล้าเพิ่มอีกหน่อย ทุกคนอาจจะคิดว่าการเมาส์เนี่ย ช้าเยอะอะไรมันอาจจะไม่สำคัญแต่ผมผมคิดว่ามันสำคัญนะ auto save ทุกๆ วินาที อ๋อหมายถึง auto save ให้มัน save ตลอดเวลาน่ะ disable ก็คือปิดเนาะ หนึ่งชั่วโมงไม่ไม่เอาแค่สิบนาทีบอก อะไร enable blah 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 โอเค ความไวของเมาส์โอเคประมาณนี้แหละ นี่คืออะไร อ๋อ มีเลือกเยอะเลย เล่นต่อ มา กลับเข้าเกมกันเลย เกมนี้เป็นไงเนี่ย เมื่อกี้มันบอกให้เราทำอะไรนะ ไปตัดไม้ใช่ปะกระโดดได้ โอเค โอ้ โอเค ตัดไม้ โอเค แล้วไง มาสร้างโต๊ะทำงานกันเถอะตอนนี้ ตอนนี้เลย เมนูโครงโครงสร้างกดคิว น่าจะนี้หรือเปล่าการผลิต ไม่ใช่ อ่านี่ไง โต๊ะทำงาน อันนี้หรือเปล่า ขาดเส้นใย คือเขาต้องหาเส้นใยก่อน อันนี้ไง ดอกไม้ โอเคดี อู้พุ่ม โอเคเก็บก่อน โอเคมาเปิดกันดูเลยว่ามีอะไร อ้าวต้องการไม้อีกตึ๊ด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  ผมผมอาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกหน่อยนะ เพราะว่าผมผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ เอาจริงนานๆทีลงคลิปด้วยซ้ำอะ วางวางวางตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมันสามารถกดเลื่อนได้ อ่ะนี่ไง บอกไว้ตรงเนี้ย มีอีกอันนึงเหมือนมีอีกอันนึงคอยด้วย อันนี้ต้องใช้ไม้แปด โอ้โหเยอะเลย เขาคงยังไม่ให้ทำตอนนี้หรอกมั้ง โอ้ อันนี้ต้องใช้เวลา โอเค มัน อู้ เดี๋ยว ทะลุได้เหรอ อ่ะ แล้วก็ ฮะ เดี๋ยว ถ้าเกิดเราตกทะเลไปไง โอ้ กลับมาเกิดใหม่ถ้าเกิดทำอย่างโอ้ย โอเค แฮม โอเค ท่านที่เห็นจะได้ไม่ยินเสียงผมอย่างนี้นะเนี่ย ขอให้คราฟอะไรอ่ะ อัน อันไหนดูทำง่ายก่อน ค่อยคราฟก่อนแล้วกัน เอ่อ เริ่มจากอะไรกันดี โต๊ะทำงานเหรอ อ๋อ นี่คือโต๊ะทำงาน หินไฟ แป๊บ หนึ่งหน้าวิธีการเล่น นี่นี่คืออะไร What อ๋อ คืออะไร ก็ไม่รู้ งั้นขุดถ่านหินกันแล้ว ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ แต่ขุด เหมือนเราสามารถเติม ด้วยการ เหมือนเราการยิ่งขุดเรายิ่งได้ค่า ค่าพวกนี้ ยิ่งขุดของที่อันนี้มากเท่าไหร่ก็คงอย่างนั้นสินะ เกมน่าสนใจเอาเรื่องนั้นเนี่ย หิน อ๋อ พวกนี้คือหิน อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยมาขยาย ต้นไม้โตเร็วมากเลย เก็บ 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 ที่ผมอ่านในคอมไม่ได้เพราะผมหาโปรแกรมในคอมไม่ได้นะ <sighs> ผมนี่เบื่อจริงๆเลย โอเค งั้นต่อกันเลย อันนี้ใช้เส้น โอเค หา นี่ไง ผมไม่รู้นะว่าทุกคนอยากเห็น อยากเห็นผมนั่งเก็บเก็บอุปกรณ์อย่างนี้ หรือ เก็บหรือว่าให้ผมเก็บ หรือว่าให้ผมเอาทีเดียวแล้วค่อยกลับ ค่อยกลับมาอะไรอย่างนั้นนะผมไม่รู้อู้ตรงนี้ครบแล้ว ขยะกันเลย โอเค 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 ว้าว โอเค งั้นมาเริ่มสร้างเลยน่าสนใจกันเลย เช่นเจ้านี่ ขวาน โอเค ใช้เวลาสร้างซะด้วย ตัดไม้ระหว่างรอ มีอันนี้ โอ้นี่ไงเสร็จละ ได้มาละไหนขอดูหน่อย แล้วกดแท็บเหรอ แท็บ อ๋อ นี่ไง เครื่องมือวัสดุ ใช้เจ้านี่สวมใส่ใส่ผลไม้ อันนี้ หลังจากเสียหาย บวกหนึ่ง กินเพิ่มความเสียหายใน เพิ่มความเสียหายจากการ คลิกบวกหนึ่ง บวกวงเล็บสิบห้าวิอ๋อ ก็น่าจะกินกินเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่ม stat รู้สึกว่าเกมนี้เขาไม่มีการต่อสู้อะไรแค่เป็นเกมชิวๆทำฟาร์ม ผมไม่รู้นะทุกคนชอบเกมแนวนี้หรือเปล่า แต่ แต่ผมถือว่าผมกำลังชิลอยู่ <gasps> ตัดไม้เร็วขึ้นเยอะเลย นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมไม่ แล้วก็จบ part นี้ไปผมไม่รู้นะผมจะอัดนาวแค่ไหน เดี๋ยวก็คงอีกจนกว่าผมจะได้เดี๋ยวจนกว่าผมคิดว่าผมก็คงจะได้ อุปกรณ์ชิ้นแรกอะไรอย่างนั้นละ ความลับของความลับอะไรบางอย่าง เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่า เหตุผลที่อัดสักสิบนาทีค่อยปิดแล้วกัน ตัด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 ไม่รู้น่าเบื่อหรือเปล่าถ้าเกิด อยากรู้ ถามทุกคนหน่อยเอาไว้บอกนะเอาไว้บอกกันไม่รู้ใครจะตอบหรือเปล่าแต่ แต่แค่อยากถามชอบชอบแบบระหว่างชอบแบบไหนระหว่าง แบบของแบบของเวลา นั่งเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือว่าชอบแบบของตอน เสร็จทุกอย่างแล้วค่อยมาเริ่มหาอะไรน่าสนใจทำ ชอบแบบไหนกันก็ช่วยช่วยดูให้หน่อย ช่วยดูแล้วก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้สักนิดนึงก็ดี โว้โว้โอ้ เดี๋ยวค่อยกลับมาทุบกัน บางทีนะ โอเคดี โอเค ขุดตรงนี้ แถวนี้ไม่ค่อยมีหินก็ปักกลัวไป โอ้อะไรอะ หินทรายอะ กองทราย โอเค ขึ้นได้ไหม โอเค ขึ้นได้ โอเค ไปต่อ เกมนี้ก็ตัวค่อนข้างกระโดดสูงได้เลยนะ อู้ ตรงนี้แหล่งหินเลยนี่หว่า ต้องแหล่งพวกแร่ ไอ้ต้อง อันนี้แร่เยอะ เฮ้ยบัว ต้นบัว ตอนนี้พวกเราก็เริ่มมีอะไรมากขึ้นละ ขอดูวัวหน่อย โจมตีต้องการใช้เทมเพื่อรีดนมใช่ไหมอ๋อโอเคได้ สบาย สบาย โอ้มีวัวตรงเอื้อ งั้นอีกสักพักหนึ่งเราค่อยปิดแล้วกัน โอเค ขัด ถ้าเกิดผมคราฟพีแอคนิด ถ้าเกิดผมคราฟไอ้นี่ได้แบบขอนอะไรนะ นี่เสียมเจ้าเนี่ย ถ้าเกิดผมคราฟได้ก็เริ่มก็ทำการปิดคลิปทันทีเลย ฮะ เดี๋ยว สองพันห้า ข้างล่างคืออะไร ข้างบนคืออะไร ไม่รู้สิคืออะไร แต่ว่าคือก็ต้องรีบแล้วล่ะ ผมตอนนี้ผมยังไม่มี ตอนนี้ผมยังหารายได้ให้หารายได้ด้วยตัวเองยังไม่ได้เลย ฉะนั้นผมก็ต้องหาวิธีในแบบของผม เอาก่อนนะนะ อ๋อ มันยิ่งขุดยิ่งมี ฉะนั้นก็รีบทำดีกว่า ก่อนที่คลิปจะจบ ได้มาแล้ว เอ้ยยังขาดอีกอันหนึ่งบรา โคตรบราเลย บราจะจัดเลย อันนี้ไง อันนี้ฐานด้วยว่าไม่ใช่นี่ อันนี้หินนั่น หินอันเล็กๆ จากนั้นก็ป้าย โอเค เจ้านี่ ไม่ต้องการเจ้านี่ ต้องการไม่ใช่อาวุธ มาถึงเจ้านี่ คราฟมาหนึ่ง รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็เสร็จ สวัสดีวัว เฮ้อ โจมตีสักอันครั้งหนึ่งดิมันจะวิ่งหรือเปล่า ไม่วิ่งแฮะ นี่ได้มาแล้ว โอเค เปิดแท็บดูก่อน อันนี้ไงสลับกันได้ งั้นก็ถือว่า อู้ผีเสื้อ เออมันนี้คือ ต้องการมีเครื่องมือ bug nest ก็คือน่าจะต้องการสิ่ง ต้องการพวกอันนี้ โอเคครับว่าดี ขุดเร็วขึ้น โอเค ดี โอเค โอเค อัพ โอเค แล้ว save ยังไงอะ ตั้งค่า ฮะ โอเค เอ่อ save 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 แบบปุ่ม save มันปุ่มตรงไหนอะ ปุ่มมัน save ตรงไหนเนี่ย โอเค ก็คือว่าจบ part แรกไปแล้วนะ โอเค ก็ถือว่าเป็น เป็นเริ่มต้นที่ดี ผมอาจจะเล่นนอกรอบไปในบาง part แต่ก็บ๊ายบาย หยุดสิ